ในทุกคืนวันพุธนะฮะเราจะมีไลฟ์ผ่านทาง Facebook แฟนเพจโค้ชจิ๊บนะครับซึ่งเป็นไลฟ์ตอบคำถามเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับความสัมพันธ์แต่สำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะทิ้งข้อความไว้หรืออยากจะสอบถามกับทีมโค้ชหรือผมโดยตรง พิมพ์มาที่นี่เลยเอาละครับเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าคำถามในไลฟ์ที่น่าสนใจเรื่องอะไร
วิธีจัดการความรู้สึกตัวเองหน่อยค่ะ หนูคบกับแฟนมาสิบสองปี เขาเพิ่งนอกใจหนูไป หนูให้อภัยเขาก็หยุดแล้วแต่พอกลับมาอยู่ด้วย
อืม อืม
หนูกลับไปนึกถึงตอนเขานอกใจค่ะ แล้วมันเศร้าทุกทีเลย อีกทั้งเขาไม่ค่อยหวานกับหนูเหมือนเดิม
ครับ
ยิ่งช่วงนี้งานเขาก็ยุ่งพอสมควร
ครับ
หนูก็พยายามแล้วแต่บางทีความรู้สึกโกรธน้อยใจมันวนลูปตลอด
ครับ ครับ
อยากออกจากความรู้สึกนี้เพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นทำยังไงดีคะ
ความรู้สึกนี้เกิดจากการที่เล่นตัวเองเป็นบทนางเอกเล่นเป็นเหยื่อเล่นเป็นผู้ถูกกระทำฝั่งเดียวเล่นเป็นเราเป็นเจ้าหญิงมาตลอดแล้วทำไมเขาทำกับเราอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วยูไม่ใช่นางเอกเพราะเรื่องของเรื่องเนี่ยยูอยู่กับผู้ชายมาสิบสองปีนอกจากอยู่ครั้งเดียวเขาประเสริฐมากเลยและไอ้ครั้งเดียวเนี่ยมันเป็นครั้งที่แบบเขาต้องสะสมความอดทนอะไรบ้างจนถึงจุดนี้ระเบิดเนี่ยเพราะฉะนั้นในการนอกใจของเขาในกรณีนี้ในเคสนี้เท่านั้นนะไม่ได้พูดถึงรวมนะเอาเคสนี้เนี่ยให้คิดไว้ว่าเรามีส่วนทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามัวจะไปคิดโกรธโทษเขาอีกยูจะกลับไปลูปเดิมแต่ถ้าเกิดยูมองว่าจุดนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลมาจากตัวเราที่ปฏิบัติกับเขาด้วยเราจึงจะต้องมาปฏิบัติกันในทุกวันต่อจากนี้วันนี้เป็นต้นไปให้เป็นความสัมพันธ์แบบที่เราต้องการจะทิ้งขว้างกันน่ะนี่คืออาการทิ้งขว้างกันนะยูถูกไหมถ้ารักกันตัดสินใจอยู่กันมาขนาดนี้แล้วสิบสองปีไม่ใช่น้อยนะเว้ยเออแล้วแม่งครั้งเดียวอ่ะซ่อมหน่อยแล้วถ้าเกิดสนใจอยากจะเรียนรู้ให้มันแบบเร็วให้มันเข้ากระแทกใจผู้ชายให้เห็นว่าผู้ชายต้องการอะไรติดต่อมาในไลน์นี้ด่วนเดี๋ยวโค้ชอุ๋มจัดให้ รับประกันว่าได้ผลจริงๆผมไม่ได้ขายคอร์สเพื่อแบบเอาตรงคอร์สเนี่ยผมขายมาเป็นปีแล้วก็ยังขายอยู่นะเพราะมันช่วยมันช่วยคนที่ต้องการต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือต้องการให้พัฒนาความรักได้จริงๆเว้ย
จริงค่ะ
เนื้อหามันไม่ต้องเปลี่ยนเลยเพราะมันเป็นเรื่องจำเป็น มันอาจจะไม่ตรงกับทุกเคสนะฮะแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ถ้าเราคิดแบบนี้ยูจะเห็นทางออกในการแก้ปัญหาเพราะผมเชื่อว่าทุกคนต้องการจะแก้จากความรักที่มันแย่ให้มันดีขึ้นเสมอสำหรับใครนะฮะที่ต้องการปรึกษาโดยตรงกับผมหรือทีมโค้ชของเรานะครับเพียงพิมพ์ข้อความมาในไลน์นี้ได้เลยและเดี๋ยวเราจะตอบกลับสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมที่จะปรึกษาหรือแม้กระทั่งลงคอร์สออนไลน์ก็สามารถถามเข้ามาในไลน์นี้ได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายอยากจะขอให้ทุกคนสบายใจนะครับเพราะเรื่องผู้ชายไว้ใจผม get ป่ะ